ไปมาแบ่งมึงกินหอดกูบ่แบ่ง กูกินหอดมึงหลาย เมื่อกี้เดินออกมานะครับผมข้าเจ้าเปิดประตูมาหา ผมเดินออกมาจากห้องแล้วก็เปิดประตูมาเขาสวยทำไมไม่มาลูกฮะสวยไปไหน อีสวยมันอยู่ทางนอกคุณนา
โอ้ยกูเปิดประตูเขาว่าเป็นกับว่าเปิดให้กูเขาน้ำเนาะเข้าไปผู้เดียวกับว่าให้กูเข้าไปน้ำโคตรแม่มึงไง กูเปิดประตูว่าเป็น เปิดประตูให้กูแต่แม่เปิดประตู กูเข้าว่าเป็น เปิดประตูกูเข้าว่าเป็นเปิดประตู บักเปิดอยู่ตั้งไหนบ่เปิดประตูให้ตั้งไหนตั้งนอกกับว่าได้ตั้งนอกกับว่าได้
กูก็บ่อยากเปิดกูก็บ่อยากเปิดกูอยากอยู่น้ำพอกูกูอยากอยู่น้ำพอกูกูบ่อยากเปิดปันไหนกูบ่อยากเปิดกูบ่อยากเปิดกูบ่อยากให้มึงเข้ากูอยากอยู่น้ำพอกูก็จะเข้าก็เข้ามาเองเลยเข้ามาเอง
กูเข้าบ่เป็นกูปึก
เปิดให้มันดูแบ่งเปิดให้มันดูเร็วๆให้มันเข้ามาหากูเร็วๆให้มันเข้ามาหากูเร็วๆ เฮ้ย พ่อหาพ่อมึงอย่างข้างนอกน่ะมันเสียงดังรำคาญ ด่ามันอีกแบ่งด่ามันอีก ไปเปิดประตูให้น้องเปิดประตูให้น้องเปิดประตูให้น้องดิ
เปิดแม่เปิดเขาบอกให้เปิดแล้วก็เปิดตามแม่เปิดตามแม่เอ้ยกูก็ดันกูดันกูดันได้แล้ว กูดันได้แล้วดันยังไงก็บ่เปิดก็บ่เปิดก็บ่เปิด
มึงกระดันไหมเอาหัวดันเข้ามาไหมเอาหัวดันเข้ามาไหม ตัวอ้วนๆคือสมองโง่ๆแต่เนี่ยดันเบิ้งกูสิดันเลยเบิ้งลบลบ ลบออกไปทั้งนอกลบออกก่อน ลบออกลบออกมึงกระดันดัน
ดันยังไงมันดันบ่ไปนี่มันดันบ่ไปนี่
นี่ดันตั้งทีนี่เอาดังนะเอาหูดังดันไหมนี่เอาหูดังดันตั้งเสียตั้งเสียงเบิ้งเนี่ยเอาหูดังดันเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้อีโง่เอ้ยอีผักจอตับมึง
โอ้ยมันก็เฮ็ดเป็นนะผู้เดียวนะมาขาบข้อกูเสยปะนี่
เฮ้ย หยุด ยายไปไหน หยุด อย่า
นี่กูเข้าได้แล้วนี่กูเข้าได้กูเก่งบ่ปึก
เขาได้ตัวประตูมันเปิดแล้วนะ เอองั้นเข้าไปเลยพ่อออกข้างนอกแล้วพ่อออกข้างนอกแล้ว เอาดิพ่อออกข้างนอกแล้ว <coughs> เอาใครออกมาได้ เออเออ <laughs> เฮ้ยกูออกมาได้นะ
นั่นทิมกูไว้ในประตูอีกแล้วโหนแม่ยุ่ง เปิดให้กูเดียวนี่กูออกบ่ได้บ่นี่นี่กูเก่งบ่ปึกนี่กูเฮ็ดได้แล้ว
อุ้ยมันก็เก่งแต่ว่า อย่ากวนอย่ากวน
จะกวนแม่หยังมึงอะไรอยู่เธอมึงอะไรกวนกู
อย่าหยอกอย่าหยอกอย่าหยอกพ่อแล้วพ่อ
โอ้ยมักแหย่มักไก่มักสู้น่ะเออแม่งโตคนอ้วนมันก็ปิดกูแห้งเหรอมันก็ปิดกูแห้งแท้ มึงว่ากูมาสู่คนตีหช่วยกูในแบง